ข้อนี้ข้อนี้ไม่รู้จะวาดรูปยังไงนะครับ ก็ ถ้าเกิดไม่คิดอะไรมากนะแล้วก็แบบเหมือนกับจะได้ฟรี จินตนาการ จากขอบเขตเรานะเราก็วาดอย่างนี้ก็ได้ครับ แม่งเป็นการ์ดอ๋อตายแล้วเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่โทษทีโอ้ย อ่ะ อ้าวทำไมปัดเป็นรูปวงรีไปแล้ว ให้มันเป็นก๊าซก้อนหนึ่งรูปทรงอะไรก็ไม่รู้นะครับ ในเนี้ย นะครับเป็น unknown gas นะครับเรารู้ว่า โอ้ยโทษทีรู้สิวะใช่ไหมมันอยู่ในลูกปืนนี่หว่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ผมก็ว่าไปเรื่อยเลย อ่ะอยู่ในลูกปืนใช่ไหม อยู่ในลูกปืนวงกลมใช่ไหมครับ อ่าในนี้นะ เรารู้ว่าในนี้นะครับมี unknown gas บรรจุอยู่ใช่ไหม เอ๊ะวันนี้มันมีบอลไทยเวียดนามเปล่าวะเนี่ย
ใช่ครับ
อ้าวตายแล้วอดดูบอล
ทุ่มครึ่งครับทุ่มครึ่ง
เออคุณน่ะได้ดูผมมาไม่สิต้องขับรถ เอ่ออ๋อมีสองนัดนี่หว่าเออเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเป็นลุ้นนัดสอง เอ่อ อ่าเป็น unknown gas ใช่ไหมแล้วก็ให้ข้อมูลอะไรมาอีกนี่เขาให้ข้อมูลนี้มานะครับ ตัว diameter เราใช่ไหม เอ่อเอาว่าทิศไหนดีอ่า diameter นะครับ อันเนี้ย เอ่อดูแล้วผมก็ไปวาดไอ้ลูกศรนี่ มาจากตรงกลางพอดีเลย อ่า diameter เนี้ยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ แล้วเราก็รู้ว่า มี P นะครับ แปดเจ็ดห้า กิโลปาสคาลนะครับ รู้ว่า M นะครับเป็นจุดศูนย์ศูนย์ สองห้า อันนี้มันกี่กรัมเนี่ยเอาพันคูณเข้าไปก็ได้ สองจุดห้า กรัมนะครับ สองจุดห้า กรัมก็ ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ อันนี้คือผมนึกถึงน้ำนะถ้าเป็นน้ำ สองจุดห้า กรัมก็ประมาณครึ่งครึ่งช้อนชา สองจุดห้า ซีซี แต่นี่มันเป็นก๊าซอะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า นี่มันก็บานอยู่ใช่ไหมเพราะว่าปริมาตรจำเพาะของ ก๊าซมันใหญ่กว่าของเหลวเยอะมากนะครับ แล้วก็รู้รู้ T ใช่ไหม T เนี่ยถ้าเกิด ถ้าเกิด จะปัดให้เป็นเคลวินไปเลยก็ได้นะเพราะว่าถ้าเรานึกออกว่าอ๋อเดี๋ยวต้องไปวิเคราะห์เป็นก๊าซอุดมคติไว้ เราก็ใช้หน่วย เคลวินไปเลยก็ได้นะครับคุณจะคิดสองเก้าแปดก็ได้นะหรือว่าจะคิดแบบละเอียดก็คือ สองเก้าแปดจุดหนึ่งห้า เคลวินก็ได้นะครับก็ไม่ได้ซีเรียส เอาละข้อมูลทั้งหมดนี่มาเป็นอย่างนี้เรียบร้อยนี่คือผมเขียนรูปภาพแล้วก็ given data ลงมาให้หมดก่อนนะครับ จากนั้นคำถามผมก็คือ คำถาม เป็นก๊าซอะไรใช่ไหม ถูกไหมครับ อ่ะทีนี้ถัดไปเป็นอะไรอีกนะ assumption ใช่ไหมเป็นสมมติฐานใช่ไหม สมมติฐานที่เราควรจะไล่มีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลย ก๊าซอุดมคติไว้ ให้มันเป็นก๊าซอุดมคติไว้กูจะได้คิดง่ายเพราะว่ามันมีสมการ พี วี เอ็ม อาร์ ที มาให้ใช้นะครับ ถ้าไม่งั้นมันต้องเป็น พี วี เท่ากับ เอ็ม อาร์ ที แล้วคูณค่า Z อะไรเงี้ยนะซึ่งค่า Z ผมขี้เกียจพูดไปดูในวิดีโอเอานะครับ อ่ะเป็น ก๊าซอุดมคติแล้วสมมติอะไรอีกดี อืม
ปริมาตรเหรอครับ
ไม่ต้องสมมุติเลยเนาะหมดแล้วเนี่ยปริมาตรเดี๋ยวเราคำนวณได้ไงใช่ไหม หมดแล้วอ่ะถัดไป สมการที่ใช้นะครับ เดี๋ยวขึ้นหน้าใหม่ดีกว่า สมการที่ใช้ นะครับ ก็จะมี อะไรอ่ะ ปริมาตรทรงกลมอ่ะเอาแบบเลขาคณิตมสองนะครับปริมาตรทรงกลมก็ อะไรวะ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม ใช่ไหม แล้วก็มีสมการก๊าซอุดมคติก็คือ พี วี เท่ากับ เอ็ม อาร์ ที นะครับ แล้วก็ เออ ถ้าเราจะเขียนเส้นทางการคิดนะ เราจะเขียนว่า เขียนเป็นภาษาพูดเลยก็ได้นะผมเขียนอย่างนี้เลยนะ สเต็ปการคิดนะครับ หา R ให้ได้ นะ จะได้ เปิด ตาราง เอ ห้า ดู ว่าเป็น ก๊าซอะไร นะครับ ก็ เนี่ยผมก็เขียนแค่นี้แหละอ่ะทีนี้หลังจากนี้ผมก็เริ่มละไปละคำนวณนะครับ คำนวณ ก็ ผมหาปริมาตรทรงกลมก่อนนะ ก็ปริมาตร ทรงกลมนะครับ ก็เกิดจาก สี่ส่วนสามนะครับพายแล้วก็คูณกับ r กำลังสาม r เราก็คือ ไม่ใช่ร้อยห้าสิบด้วย เอ่อทำเป็นเมตรนะทำเป็นเมตรนะครับร้อยห้าสิบก็คือจุดหนึ่งห้าใช่ไหม ส่วนสอง นะครับถ้าเป็นรัศมีคือ diameter ส่วนสองใช่ไหมทั้งหมดเนี้ยยกกำลังสามนะครับ อุ้ย อ่าอ่ะคำนวณสิ ผมไปตั้ง คำนวณก่อนนะ สี่ส่วน สามคูณ พาย นะครับแล้วก็คูณ วงเล็บ จุดหนึ่งห้าส่วนสอง ปิดวงเล็บ ทั้งหมดยกกำลังสามนะครับ เท่ากับ โหเล็กจัง ศูนย์จุด
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดฮะ
ครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด โอเคอันนี้หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร ถ้าทำเป็น ลิตรก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรใช่ไหมมันจะได้รู้สึกได้ว่าอ๋อเอาอีกแล้วประมาณขวดโค้กอีกแล้วใช่ไหมประมาณขวดขวดน้ำอัดลมอีกแล้วนะครับ จากนั้นก็หา R ใช่ไหมครับ R ก็จะเท่ากับ พี วี เอาละเดี๋ยวจะเกินหน้าอีกแล้วเดี๋ยวต้องวางแผนการเขียนก่อน พี วี ส่วน M T เกินหน้าแน่นอนเลยเนี่ย ขยับซะก่อนเลย แล้วก็ได้อะไรแล้วเนี่ยความดันเป็นอะไรนะ แปดเจ็ดห้านะครับ เราก็ เขียนติดหน่วยให้มันคุ้นมือไว้นะครับจะได้เช็คไปในตัวด้วยว่าเราใช้หน่วยถูกต้องนะครับ ในสมการก๊าซอุดมคติเมื่อกี้บอกไปแล้วกันใช่ไหม เป็นกิโลปาสคาลนะครับเป็นปริมาตรใช่ไหมครับหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรอ่ะเราก็ต้องใช้หน่วยให้ถูกนะครับ แล้วก็ ข้างล่างนี่มวลเป็นกิโลกรัมใช่ไหม ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า กิโลกรัม นะครับ ขาดไปอีกบรรทัดหนึ่งอีกแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ อะไรนะ สองเก้าแปดใช่ไหม ขยับบรรทัดสักเล็กน้อยนะครับ ปั๊บนะครับ ได้คำตอบเป็น
ผมได้ศูนย์จุดสองจุดศูนย์เจ็ดสี่สองเก้าหนึ่ง
ทำไมนะ
สองจุดศูนย์เจ็ดสี่สองเก้าหนึ่ง
ผมขี้เกียจไอ้นี่แล้วนะผมเชื่อคุณแล้วนะก็จะเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินใช่ไหมครับ สองจุดศูนย์เจ็ดสี่ นะ เราก็ไปเปิดตาราง เอ ห้า กันครับ มีไหม สองจุดศูนย์เจ็ดสี่ เฮ้ยเจอแล้วตัวหนึ่ง เห็นป่ะ ใกล้เคียงไหม อันนี้ค่า R ใช่ไหมครับ สองจุดศูนย์เจ็ดสี่ ใช่ไหมไอ้ของอันนี้คือฮีเลียมนะครับ สองจุดศูนย์เจ็ดเจ็ด อ่ะตอบเลย ก็คือ ก็คือ อุ้ย ฮีเลียม ใช่ไหมเพราะว่าค่า R มันเป็น สองจุดศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ใช่ป่ะ R ของฮีเลียมนะครับ ใช่ไหม สอง ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งอ่ะโอเค โอเค อย่างนี้โอเคไหมพอได้นะ อารมณ์ประมาณนี้นะครับข้อนี้ ไม่ยากไม่ยาก